เงาเงา สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เพิ่งเข้ามาเหรอครับเนี่ย
ครับผมตะกี้รีบ
ผมก็เกือบไม่ทันนะเมื่อกี้เมื่อกี้กำลังสัญญกรรมอยู่เลยนะมันเตือนว่าจะปิดไฟเมืองตาเหลือกเลย
โอ้ ผมกดใช้พอดีเลยเนี่ยกดใช้เหมือนกันเลย
<laughs> ชื่ออะไรครับเนี่ย
ครับอาเพียวครับ
อาเพียว
ครับผมชื่ออะไรครับ
ฮะครับผม
อะไรนะครับ
ฮะ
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 ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อืม สวัสดีครับช่าง
สวัสดีครับ
ที่รถที่ในราคาเท่าไหร่ครับเริ่มต้นเลยนะ
ก็ห้าพันเนี่ยครับลองไปดูในร้านราคาดูครับผมให้ผมพาไปไหม
อืมยังไม่มีตังค์
อ๋อ โอเคครับผม
สนใจกล่องซ่อมไหมครับ
ยังไม่มีรถเลยครับช่าง
สั่งครับ ครับผม
พี่เติมน้ำมันเหรอ
ดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อฮาครับ
ชื่อฮะ
ชื่อฮะนามสกุลอะไรครับ
ชื่ออ่าอันนั้นชื่อเล่นครับ
ชื่อเต็มชื่อว่าอะไรครับ
อะไรนะมีอะไรปะ
โอ้โห
ผมว่าไปดีกว่า
ดูเหมือนจะมีเรื่องวะ
น้ำมันหมด
แล้วเจอกันครับสวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับ
อันนี้ทำทำงานอะไรครับเนี่ย
ผมทำนอกเมืองครับพี่ผมเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเนี่ยเนี่ยนะพี่รถเช่าพี่ร้อยแปดสิบโลครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อบาสครับ
อ๋อครับชื่อฮะนะครับเชฟครับข้าวนี่ขายจานละเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอาเอาเอางี้ดีกว่าผมผมเอางูสักสิบตัว
อ๋อมีอย่างเดียวเหรอครับ
เออเมดูซ่าไปเลย
อ๋อยังยังไม่หิวนะครับแต่ว่าถามไว้ก่อนผมเพิ่งเข้ามาที่นี่ <laughs> ผมติดขนมครับ
ติดขนม
ใช่
What you eat, bro?
สวัสดีครับ
ถามว่าเขากินอะไรอ่ะคือมันอร่อยมากๆเลย
คือขนมพี่ชาย
อ๋อ
กินไหมสนใจกินไหม
ไม่อะไม่เคยกินอาดูแต่ปุน
อร่อยมากเลยเนี่ย
เบงเบงหรือเปล่านะโอ้ my god
ไม่ใช่ไม่ใช่เบงเบง โอ้เมื่อกี้คนต่างชาติเหรอ
ใช่ใช่ทางเราสมอง
โอ้โห
อาบน้ำแล้วนะเต่าเหม็น
เอาแล้วเขาเป็นไรนอนนั่นเนี่ย
ผมว่าเขาน่าจะง่วงนะครับเนี่ย
เขาน่าจะทำงานหนักเกินไปนะ
เดี๋ยวหมอหมอน่าจะมาปลุกครับ
ฟักยาวเลยนะทีนี้อ่ะผมได้ยินคนที่เขาจะมาปลุกเขาครับเนี่ย
มาแล้วโอ้เล่นใหญ่ซะด้วยหมอ
เวลาตื่นแล้วนะ
เอาไหนไหนคนสลบอ่ะ
นี่ครับเด้งๆอยู่เนี่ย เออ ไม่ใช่ผมนะ
เออขอคบไปเลยอย่าไปหยอง
ติดติดคนอ่ะ
เออผมอีกแล้ว เนี่ย
ตรงนี้พอคนเยอะมากเลยว่ะไอ้ไดอา เออ
ให้ผมจะได้โอนให้ก่อนเนี่ยของในรถอ่ะ
อ๋อ ขอบคุณมากครับ ก็ยังไงถ้าเกิดเข้าหรือไงก็ไว้เจอกันใหม่
นะครับ
ใช่โทรศัพท์ก็ยังไม่มีด้วยยังไม่มีเบอร์กันเลย
ใช่
เจอกันครับ
ครับผม
เวลาใครจะมารับวะเนี่ย ชื่อผิด ช่วยด้วย ฮัลโหล โอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่ครับ โหอันนี้จอดช่วยผมได้รถคว่ำเลยป่ะเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> พี่สาวกำลังจะไปไหนครับ
ตลาดครับ
โอเคขอติดรถไปด้วยนะครับ
ได้ได้
โหนึกว่าจะต้องวิ่งเข้าเมืองซะแล้ว
<laughs>
พี่สาวชื่ออะไรครับ
ชื่อมารีค่ะไปไหนมาเนี่ย
ตอนแรกมีคนพาไปฟาร์มนะครับอ่าฟังทาง
ไม่ทัน อ๋อ
แต่ว่าเขาตมออกไปแล้วก็กลับมาไม่เจอกันครับแล้วผมเพิ่งเข้ามาด้วยก็เลยยังไม่มีรถเลย
อ๋อมาวันนี้เหรอ
จริงๆเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับแต่เมื่อวานเดินเล่นแป๊บเดียวแล้วก็ไป
กลับมาอยู่ยาวๆเลยเหรอ
ใช่ครับ
เราคนลง
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้จักใครครับ
อ๋อเราชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อฮะครับผม
ฮะ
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 ฮะครับชื่ออะไรนะครับ ฮะ
อะไรนะอ๋อ
เวลามีคนถามชื่อนี่กว่าจะบอกรู้เรื่องนี่นานมากเลย
เข้าใจเลย เราไม่ไปซื้อรถสักคัน
ใช่ใช่กะว่าจะซื้ออยู่นะครับ ไม่พี่มันเลยก็ไปปล่อยผมลงไว้ร้านรถก็ได้ครับ
ได้ครับ
ครับ <laughs> ทำไมทำไมรถแปลกๆ
น้ำมันจะหมดเติมแป๊บ มาลงมา อย่าลืมไปทำใบขับขี่นะ
อ๋อโอเคขอบคุณมาก
กันครับ
เจอกันครับ ชึบ ชึบ พี่ใครสีดำ
ย่า เชฟเหงาครับเชฟเหงา ถ้าว่างๆมาคุยกันได้ครับเชฟเหงาครับเชฟเหงา เก็บรถไม่ได้ใช่ไหมครับอาจจะเป็นที่ระบบนะครับจอดหน้าเชฟก็ได้ครับมาคุยกันหน่อย
เก็บรถไม่ได้ครับเชฟ
ครับผมลองรถด้วยนะครับลองเข้าเว็บไซต์ดูนะ
โอเคแล้วครับเอาเชฟไม่ร้องเพลงต่อแล้วเหรอครับ
เอ่อตอนนี้ขายขายขายของกันครับเอาเงินก่อน
โอเคโอเค
เมื่อกี้ กูเอารถจักรยานไปลองใช่ปะ
นะ
ไม่ก็มันทำก่อนนะ มันทำเล่นเกินเอาเบียร์ขี่มอไซค์เป็น
คือมึงช่างแม่ง มึงเป็นหน่วย
เชฟครับ
ครับว่าไง
เออเชฟเชฟได้จ้างคอรัสมาหรือเปล่า
ใช่ใช่มันมันมันจะมีประมาณตอนสสองทุ่มสามทุ่มเนี่ย
เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงแปลกๆอุ้ย
นี่ไง
นะ
ใครอะ
โทษโทษโทษ
โอ้ยตีเขาทำไม
โทษครับไม่ครับเมื่อกี้เมื่อกี้โทษโทษโทษ
คอรัสเรียบร้อยไปแล้วครับเชฟ
มึงมึงไม่มีสิทธิ์พูดแล้วตายแล้วเนี่ยตอนเนี้ย สลบเหงือกแล้วเนี่ย
โอ้
ยา
คือผมอะเมื่อกี้คุยโทรศัพท์อยู่แล้วก็ขับรถไงพอ พอตัดสายปุ๊บเนี่ยมันบึ้นมาเองอะ ครับโทษโทษโทษทีครับฟางไม้โทษทีครับ
จะมาชนอย่างนี้ไม่ได้เออมึงต้องทุบดิ
อะไรครับเนี่ย
จบแล้วความหวังสุดท้าย เก็บรถไม่ได้ด้วย
เฮ้ยนางไม้ทำอะไรครับเนี่ย
ไป
รถเก็บไม่ได้เหรอครับ
ฟาร์ม
อ๋อใช่ใช่ครับนี่คันนี้แหละครับ
นะครับ
อ่างั้นเดี๋ยวผมให้ไปซื้อคันใหม่ครับ ครับลดลดราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าพันหนึ่งห้าสิบ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ซื้อใหม่เลยครับ
ได้แล้ว
โอเคครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ใส่ชุดไทยอะครับ
เพราะว่าเพราะว่าสการ์ด
มากเลย
คำว่าสวย
อ่าเก็บรถได้แล้วนะครับนางไม้ขอโทษนะครับเรียกมาตายแท้ๆเลย
โอเคครับน้องไม้รู้เรื่องแล้ว
คำทับศัพท์ประเทศไทย
สวัสดีครับ
พี่ชายลุยคนเดียวเลยเหรอครับ
ได้ครับ
พี่ชายเห็นแก๊งด้านข้างว่าห้าคนอ่ะคิดว่าไหวป่ะ
โอ้ยไม่ไหวก็ต้องไหวครับ
งั้นเดี๋ยวผมเอาสามเดี๋ยวพี่เอาสองโอเคไหมแล้วเราเข้ามาต่อยกันโอเค
อ่ะโอเคถ้าเกิดรอดนะ
ผมว่าน่าจะเป็นรอดตั้งแต่คนแรกละ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีสวัสดี
ผม
ไหนเอาเอาฝั่งไหนก่อนฝั่งนู้นปะ
นั่นแหละเออผมกำลังเล็งอยู่เนี่ยผมบอกพี่คนนี้ว่าผมจะเอาสามเดี๋ยวพี่เขาเอาสอง โอ้โห ตัด
ตัดกำลังนะ
มาแล้ววะ
ต่อยเลยต่อยต่อยได้ต่อยได้
ผมหากล่องไม่เจอ
นัวนัวนัว ไปล่วง โอ้ย อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยหลุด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  เหลือเยอะจังวะ เฮ้ยไปอีกหนึ่ง อืมอืม เออสุด โทษทีครับโทษทีครับ ใช่สนุกสนุก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลอมทองแดง
ดีครับ
สวัสดีครับ
โปรแรกไปทำอะไรอ่ะ
อ๋อผมเพิ่งเข้ามานะผมลองทำทุกอย่างดูอ่ะอันนี้พี่ชายจะไปทำอะไรครับ
หยุดเหลือในตัว
อ๋อ
มาโพลหน่อย
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อปลิวครับ
จิว
ปลิวไปเลยปลิวไปนู่นเลย
ปิวอ๋อปิว
เออ
ลอยละล่อง
เฮ้ยใช่ใช่
ครับผมฮะนะครับ
ฮะอ๋อโอเคฮะชื่ออะไรนะจะไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวผมไปโพสตรงนู้นต่อกัน
โอเคครับ ฟาร์มอะไรต่อเอ้ยไปฟาร์มด้วยดิ
ไปไหม
ไปดิไปดิไปเจอกันร้านนะ
ได้ครับ
เลี่ยนเก็บไข่เลี่ยนไหม
ได้ได้ผมเอ้ยผมยังไม่เคยทำเลย
เออไปเก็บไข่เลี่ยนกันเดี๋ยวมาให้แป๊บนึง
เคยเล่นมันมาตอนหมอกลงใช่ไหม
ใช่ใช่มาตอนหมอกลงอ่ะแล้วก็ล็อบสเตอร์อ่ะมันจะมาตอนฝนตกใช่
หิมะก็
หิมะตามชื่อเลย
ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคกอดดีๆครับพี่ชาย
ไอเครับผิดขัดตั้งไว้แล้ว แล้วตั้งแต่ออกมาแล้วกูตกตายอยู่อ่ะนั่นน่ะตกตายอีกแล้ว
ไหลไหล โอเค
ระวังตกนะ ระวังตกนะ
ได้ครับ
เออเปลี่ยนทำเปลี่ยนเปลี่ยนตามุมมองคนที่หนึ่งอ่ะ
อ๋อจะง่ายกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่เดินขึ้นบันไดอ่ะไปดิ
ไป เอาไม่ไม่รอเลย เออ โอ้โห ไวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย คนยิ่งกลัวความสูงอยู่ ปะโถ
อุ้ยเซียนว่ะ ขึ้นไม่ได้ด้วย
<laughs> โอ้ผมขาสั่นแทบตายเนี่ย โอ้โหไปอยู่อะไรสัก เสียวล่วง เฮ้ย ขาล่องหน เฮ้ยมีเอเลี่ยนด้วย มีเอเลี่ยนตัวจริงด้วยเนี่ยเพิ่งรู้นะ
จะไปต่อยไม่นานเดี๋ยวโดนต่อยกลับ
อ๋อ
ไข่หมดแล้ว
ไข่หายไปแล้ว
ไข่หมดแล้ว เอเลี่ยนเอเลี่ยนยังอยู่ มาอยู่วะ
<laughs> โอ้โห เดินเอาแล้วกัน ถึงยัง ถึงแล้ว อ้าว
ตายแล้วคุณหมอช่วยเพื่อนผม เพื่อนผมจะตายแล้วหมอช่วยเพื่อนผมเลย
พี่ปิวเป็นไหน
มันมีศพหนึ่งอยู่ข้างล่าง
ใช่หรือเปล่า <laughs> พี่ปิวสมชื่อ
อะไร
นั่นไง
อีกเคส
ตตรงนี้เสียตังค์เท่าไหร่ครับหมอ
เจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อย
พื้นที่ สุ่มเสี่ยงนะ บันไดมันค่อนข้างอันตราย
เอเลี่ยนก็สรรหาทำ
และคือบันไดไม่ทำให้ดีๆหน่อย
โอ้นี่แหละครับชีวิตคือการท้าทาย
ถ้าเอาหอมาพันหนึ่งนะคะ
อยู่ที่เราใส่เราจะใส่เจ็ดร้อยก็ได้ พันหนึ่งก็ได้ น่าจะน่าเลือดอยู่ น่าจะโดนไปพันหนึ่ง
<laughs> ลุกแทบไม่ขึ้นเลยนะให้หมอชื่ออะไรครับเนี่ย
หมอซอมบี้ครับผม
ซอมบี้ชื่อน่ารักเชียว
เป็นอะไรไหมครับ
หมอโน้นชื่อล็อกเก็ต
เอ้ยหมอหมอหมอมันบอกผมตอนมันนี่
ก็คุณไม่มีตังค์
เอาตรงๆเลยไหมขอตังค์
ในตัวสองร้อย
ไอดีเลยเฮ้ยนี่เลยหมอในดวงใจอ่ะห้าสิบห้าสิบห้าสิบ
คนไข้ต้องกลับกับหมอนะ
นี่นี่ผมมากับเพื่อนผมมากับเพื่อนจะไปโรงพยาบาลทะเลทรายอ่ะ
ขอบคุณครับคุณหมอล็อกเก็ต
รถหาย ผมต้องเดินลงเขาอะเนี่ย
โอ้อันนี้ราคาต่ำสุดแล้ว
ต่ำสุดแล้ว
เก็บรถเลยก็ได้
ครับเดี๋ยวผมตามมาแล้วเดี๋ยวเจอกัน
โอเคไว้เจอกันครับ
ครับขอบคุณครับ